สบายดี สบายดีพ่อแม่ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาคือเก่า มาพบพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้ก็ตอนสวยๆ เห็นว่าน้องอ้อมใส่เสื้อแขนยาวในนี้ ว่าสิไปหาหน่อไม้กับอีแม่ ไปหาหน่อไม้ไร่พี่น้อง หาหน่อไม้ไร่มาแกงเพล ไปถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อ ว่าน้องอ้อมสิได้หลายบ่ เอ้ พ่อแม่ป้าลุง ตอนนี้ก็มาฮอดป่าหน่อไม้แล้ว แต่ยังบ่ได้เข้าไปในป่า มานำกันสามคน แม่น้องแพทย์ แล้วก็อีแม่ น้องอ้อม มาตอนนี้ก็มาฮอดป่าหน่อไม้แล้ว แต่ยังบ่ทันได้พากันเข้า ปู้น เข้าไปในๆ พู้นแหละ หาเบิ่งแถวๆ แคมนี่ก่อน หาหน่อไม้ไร่ เมือแกงเพลพี่น้องเอ้ย จักสิได้ให้หรือบ่ เขามาหาแล้วว่านี่กะ เห็นอยู่บ่แม่ บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะบุเข้ามาฮอดในป่าหน่อไม้แล้ว แต่ยังบ่ได้จักหน่ออยู่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้ เห็นหน่อไม้บ่ฮะ โอ้ ฮะเด้ฮะ เห็นบ่พี่น้อง หน่อใหญ่อยู่บ่ โอ้ย หาก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย สิได้พอแกงอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือฝนสิตกนี่แหละ สงสัยบ่รอด ตกอยู่แล้วมื้อนี้ <laughs> ตกก็ให้ขาน้อยเมือก่อนได้เอ่ย ตกใส่ตอนนี้กะปุ๊ คนมาหาหลายมันเลยบ่มีหน่อไม้กะ คนมาหาแต่เช้าๆ พู้น เขาขึ้นมาแต่ใส่บาตรแล้วเขาก็มาหาหน่อไม้โลด หาหน่อไม้ไร่มันละแซ่บแท้ หากะอึดได้ หน่อไม้กะอึดแท้ สิมีให้แกงอยู่บ่น้อ เห็นเขามาหาคือว่าได้หลายก็เลยอยากมาพี่น้องเอ้ย มีหมาตัวหนึ่งมานำ หน่อไม้บ่ หน่อใหญ่บ่ โอ้ย เห็นหน่อไม้แล้วก็เจ้าอุกใจแทน หน่อบ่ใหญ่ซ้ำ หน่อน้อยๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย น้องอ้อมนั่งบ่ได้จักหน่ออยู่ได้เดียว เดี๋ยวนี้แม่ เอาอยู่บ่ หน่อน้อยๆ นี่ อ้า มันน้อยโพด มันสิปอกบ่ได้แล้วอะ <laughs> มันสิได้พอแกงอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อ ยอดอันนี้ก็หลายเนาะแม่ ยอดคอนแคนนี่มันคือบ่เป็นยอดงามๆ นี่ มีอยู่บ่กอนี่พี่น้อง มีอยู่บ่ <laughs> เขาหาใส่ห่อข้าวเบิดแล้ว เขามาหาตั้งแต่เมื่อวานนี่ พวกเขาหาใส่ห่อข้าวเบิด
พี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้วนี่
หน่อใหญ่บ่ อันนี้ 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 ไม่ใช่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ย <laughs> หน่อบ่ใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ย น้องอ้อมนี่ยังบ่ได้ได้จักหน่อ ยังบ่ได้เห็นนำหมู่อยู่ได้ <laughs> เด้ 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 น้องอ้อมเห็นแล้วพี่น้อง เห็นนำน้องอ้อมอยู่บ่นี่ เดี๋ยวนี้เห็นหน่อเดียวนี่แหละ <laughs> โอ้โห เด้ น้องอ้อมได้แล้ว ได้แกงนำหมู่อยู่ดอก <laughs> สองหน่อ เดี๋ยวนี้ อื้อหือ จักว่าแม่งก็บ่จัก สองหน่อน้อยๆ หนึ่ง หมดแล้ว เห็นสำคัญ แต่สองหน่อก่อนนี่ <laughs> ได้กินนำหมู่อยู่ดอก อะแม่ ฝนตกแบบนี้เป็นตามันสิออก มันก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย หาอึดหายากเลยนะ หน่อใหญ่บ่ โอ้ เบิ่ง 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 เพิ่นกำลังสิสับอันนี้ โอ้ โอ้ หน่อใหญ่บ่แม่ ไม่ใช่ โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ได้แกงนำหมู่อยู่ดอกบัดนี้ หาก็ได้สี่ห้าหน่อได้ เขามาบักไกลๆ เลย ไปทางพุ้นบัดนี้ มีห้วยน้ำนำเนาะ โอ้โห น้ำก็คือสิเลิกคัก นี่น้องอ้อมข้ามมาได้แล้ว <laughs> มากับแม่น้องแฝด แม่น้องแฝดแต่เพิ่นไปตัดไม้ เพิ่นเลยบ่ได้มาหาหน่อไม้นำซะ เพิ่นว่าไปพ้อกันอยู่ทางออก เพิ่นว่าเพิ่นให้ตัดไม้ไปมุง ไปเฮ็ดกอนมุงเฮือนน้อยเพิ่น โอ้ มีอยู่บ่กอน แก้วแหวว <laughs> พ่อแม่ป้าลุงได้ยินเสียงน้องอ้อมอยู่บ่น้อ คันบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าเข้าป่าบ่อยากเว้าดังปานใด <laughs> พี่น้อง แม่เพิ่นว่าเพิ่นได้เห็ด เห็ดหยังน้อ?
เห็ดไร่
เห็ดไร่
แกงใส่หน่อไม้
โอ้ โอ้โห เห็นเห็ดไร่ มันอยู่ในกอหน่อไม้ไร่ สิได้แกงอยู่บ่นะ ไปทางนี้บ่
ไปโกนมันห้องเขาหัก
บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาหาหน่อไม้ หักหน่อไม้แบบคักๆ ให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งก็บ่มีหน่อไม้ หาเบิ่งก่อนนี่ก่อนพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย เครือหมากบวบ ไผมาปลูกไว้เนาะ เฮ้ย อันนี้นี่พี่น้อง น้องอ้อมเห็นหน่อไม้แล้วพ่อแม่ป้าลุง อันนี้นี่นี่ <laughs> เห็นบ่ หน่อใหญ่บ่ นี่นะ แมงนี่ <laughs> มันบ่มีละหน่อใหญ่ มันต้องหาเอาหน่อน้อยนี่แหละ อันนี้แม่เพิ่นก็ได้เห็ด เห็ดไร่ เห็ดไร่ เห็ดหน่อไม้ไร่ มันเกิดในกอไร่ เมื่อกี้นี้น้องอ้อมเห็นหมากอันนี้ หมาก เขาเอิ้นหมากหยังก่อนแม่ หมากคายข้าวเนาะ อันนี้เครือมัน แต่เขาเอาเบิดแล้วหมากมัน <laughs> โอ้ มันยาวขึ้นไปพุ้น เขาเอาเบิดแล้วหมากมัน โอ้ งัว งัวไผอันนี้ <laughs> มีคนมาปล่อยงัวในป่า จวดงัวเขา <laughs> ພຸ້ນນະ ຮະ ພຸ້ນເດ້ เขามาปล่อยงัวหากินหญ้าตามป่าไหลไป ตอนนี้ก็หามาได้ไกลเติบแล้ว แต่ยังบ่ได้หน่อไม้หลายอยู่เด้พี่น้องเด้อ ได้หน่อยเดียวหนึ่ง มันสิพอแกงอยู่บ่ล่ะ มีอยู่บ่น้อ บ่เห็น เห็นแต่ฮอยเขาหักเอาก่อนแหละ เขามาหาตั้งแต่เช้าๆ ตั้งแต่มื้อวาน ตอนนี้น้องอ้อมก็เข้ามาได้ไกลเติบแล้ว แต่ยังบ่ได้ได้หน่อไม้หลายอยู่ พอแกงอยู่ โอ้ย มันสิได้แกงอยู่บ่น้อ ส่องก็ได้จ้ะ บ่มีจักดีเลย เมื่อย หาหน่อไม้แล้วมันบ่มีนี่ แมงซ้ำอันนี้ก็ โอ้ย อันนี้หน่อใหญ่บ่ หน่อน้อยๆ แล้วค่อยละ นี่มันขึ้นที่ยาวอันนี้ อันนี้หาก็ได้สองหน่อเด้ น้องอ้อมก็ได้ นี่น้องอ้อมก็เห็น <laughs> สามหน่อ แนว ได้สามหน่อนะพี่น้องเอ้ย น้องอ้อมเห็นหน่อไม้หน่อหนึ่ง อันเด้ นี่ อันเด้ หน่อใหญ่เติบ เห็นหน่อเดียวกอหนึ่ง เห็นหมู่ไปหาคือว่ากอได้ก็มีอันยะอยู่ หน่อไม้ น้องอ้อมมาหาได้บ่พอแกงซ้ำ โอ้ย มีลำหวยนำใน เห็นหน่อไม้จักสิหน่อใหญ่เลยบ่เลย หน่อน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> สองหน่อเลย หน่อน้อยๆ แม่ป้าลุง แม่เพิ่นเห็นหน่อไม้ใหญ่ <laughs> ฮะเด้ <laughs> หาก็มีบุญนำหมู่ สองหน่อ ได้หลายเติบอยู่
ไปแกงอยู่ดอกนี่ค่ะ
แม่มาซับเอาหน่อไม้อีกแล้ว หักหน่อบ่ได้ใหญ่ดอก นี่นะหน่อไม้นี่ นี่ เพิ่นสิเหยียบแล้วเพิ่นยังบ่เห็นได้ โอ้ เพิ่นเห็นอีกแล้ว นั่นค่ะ เห็นแต่ละเทื่อมันบ่ค่อยได้หน่อใหญ่ปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้เห็นอยู่บ่พี่น้อง แซ่บ <laughs> ได้สองหน่อ หน่อบ่ได้ใหญ่ปานใด พุ้นๆ อีกแหนงหนึ่ง นี่ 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 เห็นอยู่บ่พี่น้อง <laughs> โอ้ โอเค พ่อแม่ป้าลุง ตอนนี้น้องอ้อมกะออกมาแต่ป่าหน่อไม้แล้ว น้องอ้อมสิได้เมือแล้วแหละ มันบ่มีหน่อไม้ <laughs> ได้หน่อไม้น้อยเดียว ได้พอแกงอยู่ แต่ว่าแกงกินกะอาจสิบ่อิ่ม <laughs> เพราะมันบ่มีคนหาหลายแล้ว น้องอ้อมก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงเบิดสุขุสุคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องอ้อมแหน่เด้อ เบิ่งคลิปน้องอ้อมให้มันจบ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้อม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี